สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนผลไม้แม่กำไรนะคะ ของคุณแม่สายฝนนะคะ ของคุณแม่สายพินนะคะ ท่าน โอนคะแนนนะคะ มาให้ป้อนผลไม้แม่กำไรนะคะ
ป้อน ผลไม้แม่กำไรนะครับ ก็
1,000 คะแนนนะคะ
พันคะแนนนะครับ เราจัดเป็นกล้วยให้นะครับ
จะเป็นกล้วยให้เลยนะคะนี่นะคะ
ก่อนจะออกไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรก็กินก่อนนะครับ
ก่อนจะไปเที่ยวป่าก็จะกินกล้วยก่อนนะคะนี่ ทั้งหมดนี้ 20 หวีนะคะ 1,000 คะแนน
ครับขอบคุณครับกันละครับกันเร็ว
ขอบคุณจ้าสวยๆ
ครับพี่นี่ ครับ
โอ้ เสียงดังมาก อ่ะ เดี๋ยวจะให้ป้อนเลยนะคะเนาะ
ครับ
ก่อนจะไปเที่ยวป่านะคะนี่ วันนี้จะไปอยู่ป่า
ครับกันมาครับกันเร็ว ครับพี่นี่ครับก่อน
จ้าสวยๆ
ครับ
เอาเลือกเลย เลือกเลย เอาถึงบ่เนาะ เอา เลือกเลยแล้ว ลีลาแท้เพิ่นว่าสิเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะหยิบป้อนเลย โอ้ ของหวานเมียอ้วนชอบนะคะนี่
ครับเราต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนให้นะครับ แล้วก็เป็น1หวีแล้วบ่ เป็น2หวีนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 10หวีนะครับนี่
10 หวีนะคะ ให้กินก่อน 10 หวีนะคะ
10 หวีก่อนนะครับ
แล้วก็ เอาไว้กินตอนเย็นด้วยบอก
ให้อีก2หวีนะครับ แล้วก็เราจะเก็บให้กินตอนเย็นกับตอนกลับมานะครับนี่
ตอนกลับมาจากป่านะคะ เราก็จะให้กินอีกนะคะ
ครับ
เราจะให้กินก่อน12 หวีนะคะ
แล้ว 12หวีนะครับนี่ 12
แล้วก็จะแบ่งไว้8 หวีนะคะ เวลากลับจากป่าเนาะ
12แล้วก็ 13 14 15 16 17 18 19 20 20หวีพอดีนะครับเดี๋ยวกลับมาเราจะจัดให้ต่อแล้วนะครับนี่
20 หวีพอดี ค่ะ ให้เติมของหวานต่อตอนเย็นนะคะ กลับมาก็มีรางวัลเป็นกล้วยรอ วันนี้ก็จะพาเขาไปอยู่ที่ป่านะคะเนาะ
ครับอันนี้เราจะเก็บให้กินให้เรากินตอนเย็นนะครับ
ก็กราบขอบคุณคุณแม่ สายพินนะคะหรือว่าคุณแม่สายฝนมากๆเลยนะคะ
ครับ ท่านมากๆเลยนะครับ
<laughs> แม่กำไรยืนแนมหน้างงๆ <laughs> มายืนมองหน้างงๆ <laughs> ทำหน้าตาแบบฟินๆนะคะนี่ได้กินของหวานแบบว่าเต็มที่เลยแต่เช้า
มาแต่เช้าเลยนะครับนี่ กล่อง มันยังดอก ไปไปไป
ทำหน้าฟินๆเลยค่ะ
ไปไปไป
นู่นเขาขอ <laughs> เขาบอกให้ถอย <laughs> ขอต่อ
ครับเพราะว่าอยากกินอีกนะครับนี่ก็แล้วก็จัดให้แล้วนะครับเนี่ยเป็น ว่าท่านก็ได้โอนคะแนนมาแต่เมื่อวานแล้วนะครับนี่
ค่ะ
คุณลุงก็ได้เอามามอบให้อยู่นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่ ครับก็เลยว่าเป็นจัดในวันนี้นะครับเพราะว่ากล้วยมันก็กำลังสุกพอดีเลยนะครับ
กล้วยกำลังพอดีเลยนะคะบ่มสุกพอดี
เมื่อวานมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่วันนี้มันยังโอเค
ทำหน้าฟินๆหน่อยจ้าได้กินกล้วยวันๆทำหน้าฟินๆหน่อย
นี่นะครับก็
<laughs> เนี่ยดวงตาสวยๆ
แล้วก็จะไล่ผลไม้ในตอนไหนครับนี่ในวันไหนครับ ในวันไหนครับนี่
วันพฤหัสค่ะวันพฤหัสตอนเย็นนะคะ
ครับวันพฤหัสนะครับครับ ก็ฝากพ่อแม่แม่แวะเข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับเราจะไล่ผลไม้ในวันพฤหัสนะครับ
ตอนเย็นนะคะ
ครับตอนเย็นนะครับ ครับ
ฝากพ่อแม่เข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ก็ ครับก็แจ้งด้วยนะครับ
<laughs> แก้มป่อง เอ๋ เก็บกินเลย
วันนี้ก็ได้กินว่าวันนี้ก็ได้กินเยอะแล้วนะครับนี่
แบบหวานๆเลยขอไปทำบวชชีได้ไหมสักหวี เนาะ ได้ไหม ทำหน้าตา เนาะขอไปทำบวชชีสักหวีเนาะ
โอ้ไม่ให้หรอกครับไม่ปากไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ได้ไหม ไม่สนใจ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่นะ
อ่ะอ่ะ อ่ะเร็ว
อ่ะ
อ่ะมึงฟันเนี่ย
ตรวจฟันหน่อย
อ่ะ
นู่นเก็บกินเอง เออ <laughs> มองไม่เห็นฟัน
ยังเนี่ยไม่เห็นอยู่
อ่ะ
โอ้ยดิ
ยกขึ้นสูงๆยกมือขึ้นสูงๆ
อ่ะเร็ว อ่ะ
<laughs> ตอนนี้เกิดการแกล้งกันเกิดขึ้นแล้วนะ
อ่ะดิ อ่ะดิ อ่ะ
โอ้ย คนไข้ไม่ให้ตรวจฟัน คนไข้รีบนะคะ คนไข้หิว <laughs> คนไข้หิวบ่ ทำหน้าตาฟินๆ ตอนนี้ก็ กล้วยใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่ โอ้
ไป
กินอย่างอร่อยเลย
เราไปชมกันต่อที่ป่าละเมาะเลยนะครับ
ค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวมาท่าน เบิดอยู่
<laughs> เปล่าเนาะไม่กำไร
เอาเร็วเอาเร็ว มาแล้ว เย้
ตกหมดตกหมด บางอันก็สุกแรงนะคะจนแบบว่ามันหลุดออกจากหวีเนาะ
มันงอมครับมันงอม
มันงอม <laughs> หวานๆแบบพอดีพอดี โอ้ เรียบร้อย
อันนี้ให้กินไปก่อน12หวีนะครับนี่เดี๋ยวกลับมาตอนเย็นก็เพิ่มความหวานให้อีกนะครับ
8หวีนะคะ
8หวีนะครับ เราไปชมกันต่อที่ป่าละเมาะเลยนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วนะคะนี่ ดูแม่กำไร มุดใหญ่เลยโหนะคะทางด้านใน
สูงขึ้น
ทางด้านในนะคะวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ น้ำ โอ้ มิดเลยเชียว จากฝนตกหลายวันเนาะ ดูนะคะป่าไม้เขียวอุดมสมบูรณ์นะคะ
มาไม่ได้นะ มา
อะไร ฮะ อะไร เป็นอะไรจ๊ะ ฮะ เป็นอะไรจ๊ะคนสวย
หากินเลยเนาะชิดมา
หากินเนาะ
เกี่ยวของพอจะบาดมา
หมดไปแล้วนะคะ อะไร นี่นะคะ กินกล้วยเสร็จก็ส่งเข้าป่าต่อนะคะ ตอนเย็นก็ไปเติมของหวานนะคะ ที่เหลือนะคะ แซ่บ ตุบตับตุบตับแล้ว นี่ แม่กำไรนะคะนี่ชอบมากเลยนะคะ
มา มาทำอีกแล้ว
ชอบใช่ไหม เฮ้ย
ไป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  ไปไปไป
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว บอกว่าถอยไปถอยไป
ทำไง ไป เดี๋ยวมาครับเด้อ
โอ้
เออ ไปไปไป
ตกใจ ตกใจ ฉี่ราด เฮ้ย
ดึงนมย่างก่อน
เอ้ยแม่กำไรบอกว่า ชอบยุ่งจริงๆเลย
ไปไปไป พอแล้ว
อะไรนักหนานี่ นี่
เดี๋ยวพาไปตัดผม
เนาะแม่กำไรเนาะ นี่นะคะ ดูมือนะคะหนูดูปลายงวงน้อยๆนะคะหนู ลงหาของกิน ไปแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เบิงหันหน้านี้ล่ะ